นี่พี่น้อง มื้อนี้เด้อจ้า บวชฟักทอง บวชบักอึนี่ล่ะจ้า บวชอยู่บ้านจ้า บ่ต้องได้จูงไปบวชอยู่วัดยาก <laughs> เพราะว่าบวชบักอึ นี่ล่ะพี่น้อง แซ่บๆ แซ่บๆ กินในครัวเรือนจ้า บักอึก็ปลูกเองเด้พี่น้อง นี่ ปลอดสารพิษ 100% ค่ะ แซ่บนัว แซ่บนัว กะทิก็สิไปซื้อเอาล่ะพี่น้อง ต้นบักพร้าวถามว่ามีบ่ ก็มีเด้จ้า แต่ความขี้คร้านนี่มันเหลือล้นพี่น้อง ขี้คร้านขูดเพิ่นว่าอีกอะ เพราะฉะนั้นแล้วซื้อกะทิจ้า อึ๊บ มันก็เป็นตามันอยู่เด้ ว่าบ่แม่
แกงว่าจะแกงบ่จักหน่อยบ่
แกงใส่หยัง หมู เฮามีหมูเด้แม่
จังได๋เนาะ แกง
ฮะ
ตามนี้มากูได้นี่
มีเด้ มีหมูเด้ หมูสามชั้นก็มี แล้วก็หมูโครงกระดูกก็มีเด้ ไว้แกงนำก็ได้ แกงกินก็สิแซ่บอยู่พี่น้อง มันๆ เบิ่งถุงอะ อันตอนนี่ก็บ่ท่อกันเด้พี่น้อง ห่าลางอันน้อย ห่าลางอันใหญ่ สร้างหัวมันเถอะจ้า กินเอง บ่ได้ขายดอก เบิ่ง นี่ พี่น้อง บักอึที่หั่นแล้วจ้า อุ๊บ โอ้ย คิดเห็นแบบนำงานบ้านนอกเฮาเนาะพี่น้องนี่นะ ยามไปฝานผักฝานหยังจั่งซี้นะ โอ้ อันนี้แข็งมาแม่ ยามเพิ่นมีบุญมีทานจั่งซี้พี่น้อง แกงบักอึนี่ ข้อยว่า มีแทบซุงาน ปาดเปียกมันออกก่อน แม่ เปียกมันก็แข็งแท้
โอ้ มันเฒ่าแล้วมันแข็ง
ก็นั่นแหละ เจ้าคือบ่เอาออกดีๆ นี่
กินทั้งเปียกมันนี่
บ่ มันย้านมันบ่แซ่บนะ ย้านมันแข็งนะ ไอ้นั่นก็สิเป็นตาแซ่บอยู่เด้ เชื่อมไหม ฉันว่าเนี่ยแม่ มันจนมันปาดบ่ได้เด้ มันแข็งแฮง
โอ้ ปาดบ่ได้ก็ตัดออกหั่นตั๊ว ฮู้จักอยู่
เชื่อมบักอึแหม ก็เป็นตาแซ่บอยู่เด้พี่น้อง เชื่อมมันหวานแล้วก็ราดน้ำกะทิเนาะ อุ้ย เว้าแล้ว ตาแซ่บอยู่ เป็นตาอร่อยอยู่ พอจะได้กินพี่น้อง อร่อยเบิดละข่อย ใส่น้ำปูนบ่ ได้แข็งๆ อันนี้มันนิ่มอะแม่ มันเฒ่าแล้ว เลยนิ่ม